เป็นลูกป้อนเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ringneck แล้วก็ cockatiel
อ๋อ ringneck ค่ะนอนเหลืองอยู่ค่ะ
ringneck 4,000ครับนี่เป็นหงส์หยกพวกสีหวานนะครับ
ค่ะ สวยอ่ะ
ตัวนี้เขาจะเป็น pied นะครับ
ค่ะ
หลังเขาจะเป็น pied ด่างๆ pied ทั้งสองตัวเลยครับอีกตัวจะเป็นสีอ่อน
ตาแดงด้วยเหรอคะพี่
ตาแดงทั้งสองเลยครับ
ค่ะแล้วนี่ราคาล่ะคะ
นกเขาจะมีเข้ามาเยอะนะครับวันนี้
มีเข้ามาตลอดนะคะพี่
นกเขาจะมีตลอดครับตรงนี้เป็นหงส์หยกซากุระนะครับ
ก็สามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ทุกจังหวัด
ครับ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามมากับทางพี่กุ้งได้สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านพี่กุ้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกป้อนเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ringneck แล้วก็ cockatiel
อ๋อ ringneck ค่ะนอนเหลืองอยู่ค่ะ
ringneck 4,000ครับ
4,000ค่ะ
ถ้าลูกป้อนเลิฟเบิร์ดสีเขียว ก็จะอยู่ที่400ถ้าเป็นเหลืองก็500ครับ
ค่ะโอ้ cockatiel ขาวเยอะเลยวันนี้
เหลือน้อยแล้วครับเมื่อเช้าเข้าไปตั้งหลายตัวสีขาวกับสีเหลือง900ครับ
ค่ะ ค่ะ
normal 800
ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะพี่สำหรับลูกป้อน
มีครับ
lovebird cockatiel นะแต่เราไม่เจอ sun conure green cheek นะวันนี้
sun อยู่ข้างในนี่ครับ
อ๋อ sun อยู่ข้างใน
ครับ
ค่ะ อันนี้เหลือน้อยแล้วนะเพราะว่าพี่กุ้งส่งไปเมื่อเช้าเยอะเลย
ครับ
ค่ะแต่ก็มีเข้ามาตลอด
ครับอันนี้จะเป็นลูกป้อน sun conure นะครับ
ค่ะ
กำลังเริ่มหัดแทะ
อ้าวมาตรงนี้ลูกแทะกล้องไม่ได้
sun conure ตัวหนึ่งอยู่ที่
<laughs>
3,500 ครับ
ค่ะ 3,500
ถ้า pineapple ก็ 2,000
ค่ะ
กำลังหัดบินเลย
<laughs> มี cockatiel ด้วย
ครับ
<laughs> cockatiel นี้เท่าไหร่พี่กุ้ง
cockatiel 700ครับ
700โอ้ยตัวนี้กัดกล้องใหญ่เลยลูกใจเย็น
เห็นไหม
<laughs> กัดแต่ไม่เห็นหนูใจเย็นๆนะลูก
pineapple ครับอันนี้
ค่ะ
ตัวหนึ่ง 2,000 ครับ
ค่ะเนี่ยตัวนี้เขาเข้าหาอย่างเดียวเลยเนี่ย ถ่ายหน่อยได้ไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ย <laughs> หนูเขาเข้าไปข้างในกันแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับได้เลย
เขายังเข้าหาอยู่เนาะเชื่อง
ครับ
<laughs> จะบิน
กำลังหัดบินครับ
หัดบิน
ครับอันนี้เป็นหงส์หยกนะครับเป็นพวก fallow ครับ
ค่ะ ตาแดง
ครับตัวนึงอยู่ที่200 บาทครับ
นกอายุเท่าไหร่เนี่ยพี่เนี่ย
เป็นนกรุ่นกับพร้อมทำครับ
อ๋อรวมกันอยู่
หน้าร้านอยู่250นะครับ
ค่ะ
แจ้งมาจากช่องได้200
ค่ะ
ครับนี้จะเป็นหงหยกนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่150 บาทครับ
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะพี่
หงหยกจะมีเยอะนะครับ
มีเยอะเลยอ่ะ มีหลายกรงมาก มีหลายสีให้เลือก อันนี้คือแบ่งส่งไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แต่ก็ยังเยอะอยู่นะ หงหยกก็มีเข้ามาตลอดนะพี่กุ้ง
มีตลอดเลยครับหงหยกตัวนี้
ค่ะเพราะว่าเขาก็ให้ไข่กันทั้งปีเหมือนกัน
ให้ผลผลิตไว
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นหงหยกเหมือนกันนะครับตัวหนึ่งอยู่ที่150
ค่ะ
บาท
เยอะเลยอ่ะ
หงหยกจะมีเยอะครับแล้วหงหยกมีประมาณ
ค่ะ
5-6 กรง
ค่ะ อันนี้พี่กุ้งก็สามารถส่งต่างจังหวัดได้นะคะ ได้ทุกจังหวัดนะ
ครับ ครับ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามมากับทางร้านพี่กุ้งได้ เบอร์ลูกค้าสามารถไปกดดูได้ตรงเพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์ของคลิปนะคะ
ครับนี่เป็นหงหยกพวกสีหวานนะครับ
ค่ะ สวยอ่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่250 บาท
สีเขาหวานมากเลยอ่ะ ปกติหน้าร้านเท่าไหร่พี่กุ้ง
300
อ๋อร้าน300แต่ว่าถ้ามาจากช่องพี่กุ้งให้250
ครับถ้าซื้อเยอะก็ลดได้ครับ
ค่ะ ของพี่กุ้งก็มีทั้งปลีกทั้งส่งใช่ไหมคะ
ครับ
ราคาส่งนี่ประมาณกี่ตัวขึ้นนะพี่กุ้ง
10 ตัว
10ตัวขึ้น ปกติพี่กุ้งเองก็จะส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดเหมือนกันที่เป็นราคาส่งใช่ไหมเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
สวยอ่ะ ข้างล่างอ่ะสีหวานๆเยอะเลยค่ะ
เนี่ยสวยนะ
ข้างล่างอ่ะหวานๆเยอะเลย
คำนี้จะเป็นหงหยกนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่150กับ200ครับจะมีสีหวานสีไรปนอยู่ในนี้
สวยอ่ะ ใช่ โทนเหลืองเยอะเลยนะเนี่ย
ถ้าเหลืองตาแดงก็200ครับ
ค่ะ มีหลายราคานะ อยู่ที่สีด้วย
ครับ อันนี้จะเป็นหงหยกนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพวกสีหวานๆจะปนกันอยู่ครับอันนี้เพิ่งมา
อันนี้เขาโทนม่วงหรือฟ้าเนี่ยพี่
ม่วงครับอันนี้ม่วง
ออกม่วงใช่ไหม สีม่วงสวยอ่ะ อันนี้สีเต็มไหมพี่
เริ่มแล้วครับเป็นนกรุ่น
อ๋อนกรุ่นๆนะ โอ้สีนี้ก็สวย
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 200 บาทครับ
ค่ะ โอ้ สวยๆเยอะเลยอ่ะ มีหลายสีเลยนะ
แต่โทนม่วงอยู่นั่นน่ะ
ใช่
ท้องม่วงเลยครับ
ใช่ใช่โทนนี้ก็สวย แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะเนี่ย มานั่งคัดกันได้เลยนะ ของพี่กุ้งก็มีเข้ามาเยอะตลอดนะคะ
อันนี้เป็นนก cockatiel นะครับ สีเหลืองจะอยู่ที่ 1,200 ครับ และที่ขาวแล้วก็เป็นพวกกั๊กก็
ค่ะ
1,200 ถ้า normal ก็900ครับ
ค่ะ
พวกมุกก็900
cockatiel นกโตก็ยังมีตลอดนะคะ
ครับเมื่อเช้ามีเหลืองเยอะเลย มีลูกค้าซื้อไป
อ๋อ สีเหลืองไปจะหมดละ <laughs> ค่ะ
ครับเหลืองกับขาว
เหลืองกับขาวก็ยังได้รับความนิยมอยู่ตลอดนะ
ครับจะขายดีเหลืองกับขาว
ค่ะ เหลืองที่ขายเท่าไหร่นะ
1,200 ครับ
ขาวก็1,200
ครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African Grey sun conure แล้วก็ Eclectus ค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel แล้วก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus แล้วก็นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
นี่เป็นหงส์หยกซากุระนะครับ
รุ่งตัวดำตัวน่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่900 บาทครับ
ค่ะ
มีเยอรมันสามตัวมีตัวผู้อยู่ตัวเมีย
โอ้ กินอาหารเองเป็นแล้วนะคะพี่กุ้งไซส์เนี้ย
กินได้แล้วครับ
ค่ะ
ต้องให้เขาหันหลังมาถึงจะ
ใช่ไหมอันนี้ไม่หันหลังเลยลูกโชว์หน่อยไหมเด็กๆโชว์หน่อยไหม <laughs> สีสวย
ครับอันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ double yellow
ค่ะ สวยๆเลย
ตัวหนึ่งอยู่ที่800 บาทครับ
ค่ะ ตัวละ800โตพร้อมทำนะพี่กุ้งไซส์เนี้ย
อันนี้ทำได้แล้วครับพร้อมทำแล้ว
ค่ะ มีขอบตานะ
ครับ ครับนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดขอบตานะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่500 บาทครับ
ขอบตา500โตพร้อมทำนะพี่
อันนี้นกรุ่นครับ
อ๋อนกรุ่น ค่ะ ของพี่กุ้งก็ยังมีเข้ามาตลอดนะ
เลิฟเบิร์ดมีเยอะครับ
ค่ะ <laughs> หนูไม่เข้ากล้องกับเขาลูกหลบมา
นี่จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
<laughs> ค่ะ
ขอบไม่ขอบปนกันอยู่
รวมเลย
ถ้าขอบตาตัวหนึ่งอยู่ที่500 บาท
ค่ะ
ไม่ขอบก็600จนถึง 1,000 ครับ แล้วแต่สีไม่ขอบนะครับ
ค่ะ มีให้เลือกเยอะนะ โซนนี้ก็สีสวยอยู่นะคะเนี่ยข้างล่างนู้นนะ
ครับอันนี้จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่600 บาทถ้าเป็นเหลืองตัวละ1,000ครับ
ค่ะ ไม่ขอบตานะ
ครับ
สวยอ่ะ
เพิ่งมาเมื่อเช้าเองครับ
เขาเพิ่งเข้ามา ไม่ขอบตาของพี่กุ้งก็ยังมีมาตลอดเหมือนกัน
ครับมีมาเรื่อยๆครับแต่ไม่เยอะ
ค่ะอ๋อแต่ไม่เยอะนะ เพราะว่าช่วงนี้เลิฟเบิร์ดก็ขาดตลาดอยู่เหมือนกัน
ครับ อันนี้จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่500
ค่ะ
บาทครับ
ตัวละ500เลิฟเบิร์ดก็วันนี้มีเยอะนะพี่กุ้ง
ครับถ้าหัวครอบส้มๆผมขายอยู่คู่
ค่ะ
1,500 ได้คิดตัวละ600
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ส้มมากก็500
อันนี้ก็อยู่ในกรงรวมนะ จับคู่ก็มีเหมือนกัน
ครับ อันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่500 บาท
ตัวละ 500
ถ้าเป็น pied ก็600ครับ
ค่ะ มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ
เลิฟเบิร์ดจะมีเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับนี่จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
นี่หลังก็จะเป็นสีเหลืองก็จะสวย
อืม
หน้าร้านอยู่คู่1,500ครับถ้าแจ้งมาจากช่องจะได้1,200
อันนี้ก็จับคู่กันแล้วนะ
ครับนี่จะเป็นนกคู่หมดเลย
ค่ะ โตพร้อมทำไหมพี่กุ้งอันนี้
อันนี้พร้อมทำแล้วครับ
ค่ะ
คู่นี้ก็1,200เหมือนกันครับ
ค่ะ
ตัวละ600 บาท ถ้าซื้อหลายคู่ก็ลดได้นะครับ
ค่ะ ถ้าจับคู่นี่ส่วนมากจะเป็นโตพร้อมทำ
ครับ อันนี้คู่ละ1,000 บาทครับ
ค่ะ คู่ละ1,000มีหลายราคาเลยนะพี่กุ้งแล้วแต่สี
มีหลายราคาครับแล้วแต่สี
ค่ะ
ครับอันนี้ได้1,200ครับคู่นี้
ค่ะ มีให้เลือกหลายสีเลยนะ จับคู่ไว้พี่กุ้งก็มีเยอะเหมือนกันนะ
ครับอันนี้จะเป็นตาแดงนะครับตัวละ1,000
ค่ะ
บาท
ตาแดงทั้งคู่เหรือพี่กุ้ง
ครับ
ขาวตาแดงเหรอ
อีกตัวหนึ่งต้องดูยัง
อ๋อ ยังไม่ชัวร์
<laughs> อีกตัวน่าจะดำนะ
ตัวข้างบนน่ะ แดงไหมพี่
ฮะ
แต่ข้างล่างอ่ะยังไม่ชัวร์ใช่ไหม
ข้างบนข้างล่างน่าจะดำ ข้างล่างเดี๋ยวต้องดูทีน่าจะประมาณ600หรือ500ครับตัวล่าง
ค่ะ
เพราะมี2คู่พอดีลูกค้าเอาไปผมไม่รู้เอาคู่ไหนไป
ค่ะ
คู่นี้ก็ตัวละ600ครับ
ค่ะ คู่ละ 1,200
คู่ 1,200
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นคีไมโน่นะครับ
สวยอ่ะ
ตัวละ1,000 บาทครับ
ครีมไอโน่
ครับ
ค่ะ เป็นเพศผู้เพศเมียเลยนะพี่กุ้งค่ะ
ครับ คู่เมียเลยครับ
สวยอ่ะ ตัวละ1,000
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ตัวละ600ครับพายนกขอบตาครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อนี่มีสามเหรอเนี่ย <laughs> นึกจะมีสอง
มี2คู่พอดีลูกค้าแยกไปตัวนึง
อ๋อ ลูกค้าขอแยกไป
ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น fallow นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 2,000 ครับ
ตัวละ2,000ถ้าเป็นคู่
ก็ 4,000 บาท
อ๋อ แล้วหน้าร้านพี่กุ้งขายเท่าไหร่
หน้าร้านขายตัวละ 2,500
ค่ะ
Follow มันหมายความว่าไงครับพี่
ตามันแดงครับ
ตาแดงนะ แต่มองอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ ต้องโดนแสงแดดแล้วพี่
ต้องดูครับต้องดูเอาไปข้างนอกอาจจะเห็นเลย
อันนี้มันอาจจะอยู่กับไฟไง อันนี้แต่ถ้าดูดีๆเขาก็จะแดงๆอยู่
มีสองคู่เหรอครับ
ครับมี2คู่ครับคู่นี้เขาจะด่างออกส้มๆตามตัว
ค่ะ ตาแดงด้วยเหรอคะพี่
ตาแดงทั้งสองเลยครับ
ค่ะ แล้วนี่ราคาล่ะคะ
อันนี้ลูกค้าซื้อไว้แล้วครับคู่นี้
อ๋อ พี่กุ้งปล่อยไปเท่าไหร่นะ
ปล่อยไป 4,000 ครับ
อ๋อ 4,000
ลูกค้าประจำขายอยู่ 5,000
ค่ะ อ๋อลูกค้า ค่ะ
อันนี้จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับเป็น snow white
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่600 บาทครับ
ค่ะ สโนไวท์ทั้งคู่เลยพี่
ครับ snow white ทั้งคู่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นนกฟินนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่600 บาท
สีเหลืองเท่าไหร่อะพี่
สีเหลือง700ครับ
ค่ะเฮ้ยวันนี้ก็มีเยอะนะ
ฟินจะมีมาเยอะครับ
ค่ะข้างล่างด้วยเขาไม่ยอมขึ้น
ฟินพอดีลูกค้าซื้อไปมั่งแล้วมันมีเข้ามา50ตัว
อ๋อ แต่วันนี้ก็ยังถือว่ามีให้เลือกเยอะนะเนี่ยแต่ของพี่กุ้งก็ยังมีเข้ามาตลอดนะคะ
ครับ ไม่ตลอดฟิ
อ๋อไม่ตลอดเหมือนกันนะ
นจะหายากหน่อยตอนนี้
ค่ะใช่ตอนนี้ฟินก็ขาดอยู่
ครับ
อันนี้เต็มวัยเลยครับ
อันนี้กำลังเต็มเลยนะครับ
ยังนะ สียังไม่เต็มอ่ะ
สียังไม่เต็มร้อย
ค่ะสีจะสดได้กว่าอีก
ตอนมาแรกๆขนบนหัวเขายังเป็นหลอดๆอยู่เลย
อืม
นี่เริ่มเยอะแล้ว
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นนกกระจอกชวานะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่200ครับ
ค่ะ
silver 250
อ่า
โอวัลติน200เหรอพี่
โอติน200ครับข้างในก็มีอีกนะครับนกกระจอกมา
อ๋อ วันนี้มีสามสีเหรอพี่
เยอะอยู่
มีสามสีปะขาดดำไหม
ขัดดำครับแล้วก็ขาวลูกค้าไปซื้อไปแล้วกับดำเหมาไปหมดเลย
อ๋อค่ะ วันนี้เข้ามาเยอะเหรอคะพี่
เยอะครับนกกระจอกชวา
น่าจะยังโตไม่เต็มวัยนะ
ย่างครับ
ค่ะยังเล็กกันอยู่เลยเนี่ยลูกสีหนูจะสวยได้กว่านี้อีกเนาะ
สีกำลังเริ่ม
ค่ะ
ครับนี่นกกระจอกชวานะครับ
ค่ะ
silver ตัวละ250ถ้าเป็นสีธรรมดาก็200ครับ
ค่ะ ค่ะ สีดำไม่มีนะวันนี้สีขาว
ครับสีดำเดี๋ยวก็เข้ามาครับสีดำกำลังจะเข้ามาวันนี้แหละ
อ๋อสี ดำนะ สีขาวลูกค้ารับไปหมดแล้วนะวันนี้
ครับสีดำ150 บาทครับตัวนี้
ค่ะ
ครับนี่จะเป็น green cheek นะครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นนกเชื่อง
อ่า
เล่นได้ครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 2,500 ครับ
ไม่ยอมถอยเลยอาจจะเข้ากล้องอย่างเดียว
เขาชอบเล่นครับขึ้นเกาะมือเลย
<laughs> ค่ะ ขึ้นเกาะมือได้นะ
เปิดประตูได้ด้วย
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็น blue นะครับ blue เข้ม
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะเป็น pied นะครับ
ค่ะ
หลังเขาจะเป็น pied ด่างๆ pied ทั้งสองตัวเลยครับอีกตัวจะเป็นสีอ่อน
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 7,000 บาทครับ
ตัวละ7,000ทั้งสองตัวนะ
ครับ
ค่ะนกอายุประมาณเท่าไหร่พี่กุ้งอันเนี้ย
อันนี้น่าจะประมาณ 7-8 เดือนนะครับ
เนาะยังไม่ถึงปีนะ
ครับ
ไม่เห็นครับอ๋อเห็นแล้วเห็น
อ่า
แต่พ่อแม่
พายแล้ว
เป็นพายค่ะ
เขาสวยนะครับ
เห็นแล้วก็พาย
อันนี้จะเป็นนกแก้วฟอร์พันนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่400 บาทครับ แล้วก็500 600ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแต่สีครับ
ค่ะราคาฟอร์พัดก็อยู่ที่สีด้วยนะ
ถ้าเป็นเขียวกับฟ้าจะ400 mauve ก็500ครับ
เมิร์ฟเท่าไหร่พี่ ค่ะ
ถ้าซื้อหลายตัวก็ลดได้นะครับ
ค่ะ เมิร์ฟเขามาอยู่ริมอ่ะเดี๋ยวให้เขาไปก่อน
พายก็มีครับ
ค่ะมีหลายสีนะ เนี่ยค่ะเมิร์ฟ ไหนไหนเมิร์ฟโชว์หน่อยไม่โชว์แล้ว
เป็นนกแก้วฟอร์พัดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเขียวกับฟ้าอยู่ที่400ครับแล้วก็จะมี500 600แล้วแต่สีชอบตัวไหนก็วงมาก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ หรือมาสอบถามพี่กุ้งก็ได้นะ
ถ้าซื้อหลายตัวเดี๋ยวลดได้อีก
ค่ะ ตอนนี้พี่กุ้งหยุดวันอะไรเนี่ยร้านอ่ะ
หยุดวันจันทร์วันเดียวครับ
หยุดวันจันทร์วันเดียวนะ
ครับนี่จะเป็นนกเขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
สีขาวตัวละ500ถ้าไม่ใช่ขาวก็450ครับ
ค่ะ
นกเขาจะมีเข้ามาเยอะนะครับวันนี้
มีเข้ามาตลอดนะคะพี่
นกเขาจะมีตลอดครับช่วงนี้
ค่ะ ตรงนี้ด้วยนะคะพี่
ครับอันนี้ก็เหมือนกันครับแต่จะมีสีขาวกับสีครีมจะเป็นตาแดงนะครับตัวละ 1,500จะเป็นครีมตาแดงแล้วก็ขาวตาแดง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวละ1,500นอกนั้นก็450ถ้าแจ้งมาจากช่องเดี๋ยวก็ลดได้ครับ อันนี้จะเป็นนกเขาชวานะครับ
ค่ะ
จะเป็นขาวครีม
ค่ะ
ตัวหนึ่งที่500 บาท ถ้าเป็นสีแดง3สี พวกนี้จะตัวหนึ่งอยู่ที่400 บาทครับ
มีเยอะไหมคะวันนี้
นกเขาก็มีหลายกรงนะครับมีข้างนี้
ค่ะ ก็ของพี่กุ้งก็มีเข้ามาตลอดนะคะ ไม่ขาดนะ
ครับ อันนี้จะเป็นนกเขาชวานะครับสีขาว
ค่ะ
ขาวครีมครับตัวหนึ่งอยู่ที่500 บาทครับ
นกอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่กุ้ง
อันนี้พร้อมทำแล้วครับ
ค่ะ
ข้างๆก็จะเป็น3สี อันนี้จะเป็นนกเขาชวา3สีนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่400 บาทครับ
ไข่แล้วเนี่ย
<laughs> ไข่แล้วครับ
มีไข่ในถ้วยอาหารด้วย <laughs> เอ๊ะถ้าไข่อย่างนี้เราทำอะไรได้ไหมพี่กุ้ง หรือว่าต้องเอาไปฟักไหม
ไม่ ต้องไม่ฟักครับแต่นี่ไม่ได้ฟักเลย
<laughs> ค่ะ เริ่มไข่กันแล้วนะ เอ๊ะแต่เขาจะมีเชื้อไหมอ่ะ มันเป็น ไม่รู้ว่าไข่ลมหรือเปล่าเนาะ
ต้องลองฟักดูครับ
<laughs>
อันนี้จะเป็นนกเขาชวาเสียงนะครับตัวหนึ่งที่200 บาทครับ
ค่ะ
นกมาจากใต้นะครับ
ของพี่กุ้งก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
ครับมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ ร้านพี่กุ้งตอนนี้ก็หยุดวันจันทร์1วันนะคะ
ครับ
เราก็สามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ทุกจังหวัด
ครับ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามมากับทางพี่กุ้งได้
ครับ
เบอร์ก็สามารถกดดูตรงเพิ่มเติมนะคะ ใกล้ๆกับคอมเมนต์ เบอร์พี่กุ้ง add ไลน์ได้นะ
ได้ครับ
ค่ะ ถ้าตอบไลน์ช้าหรือว่าอะไรก็สามารถโทรได้เลยนะคะ
ครับ